กราบสบายดีเด้อพี่น้องมาพอๆกันแล้วก็ส่องสาวจิ๋วบ้านนาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สบายดีตอนเช้านะคะไทก้ามาเป็นหมูแดงสิครบ ไทก้า อันนี้เป็นดอกคักๆเถอะควรเลย ดอกงาม
บ่ได้หัวซาบ่ได้ออกดอกออกแดงบ่ได้หัวส้มหัวซากูบ่ได้
ๆฮะ
ยาหัวซาเลย
นี่นะตัวปลูกใหม่ เด้ตัวปลูกใหม่กันมึงเนี่ย งามนะพี่น้อง
ช่วยเลยไปก่อน
ไปใส่
ไปก่อนเอาหวานอยู่ลุ่มกู
หวานยังอะนะ
หวานดีบ่ลูกบ่เต้าอยู่พวกปลูกไว้
ป้าพี่น้องเขาจิ้วพาเขาสวนมานี่ ไปหาป้าไปเด้อเขาสวนนะพ่อใหญ่มาในแม่แล่นไว้แท้ๆมาไว้ มาเด้อมาเด้อเขาสวนกันเด้อมาเด้อไทก้า ไทก้า เออนั่งอยู่หันแหละ
อย่าทอดคุณเลย
ฮะ เขาสวนอีกแล้วพี่น้องตอนเช้าวันนี้มาดูพ่อใหญ่ทำอะไรมาเด้อมาเด้อ มักไทก้าเข้ามาแล้วมันเหยียบไปเบิดโลดตัวนี้นะบริยัง ออกอยู่บ่พ่อมักพริกเฮานะ เอ้ยเด็กกำลังออกพี่น้องมักพริกซะจิ้ว มักพริกได้อันนี้นะฮีเด
อะไรมึงปลูกยังแค่นี้นะ
ออกเลย ฮะ
อันนี้นะช่วยออก
ใส่
นี่เลยนี่
มะเขือ
เจ้าพ่อมึงเจ้าพ่อว่าบริวารเลยพ่อปลูกนี่ใช่ปะยัก
อันแล้วผู้เฮาจนฮอดผู้ ใส่
พริกบ่ มันคือเบี้ยวพริก ช่างมันอะไรกัน นั่น ออกลง
เอากระเบี้ยมักพริกแล้วว่าจะพอเรามียังสานี่นะ
แล้ว
นี่นะเต็มอยู่โอ้พ่อใหญ่ฮะนะ พี่ฮอดพี่นี่นะเอาก้อนดินวางไว้ยังคือเก่า พ่อใหญ่รับผัดปูมักเล่นใส่มาแล้วมาแล้วมาแล้วพ่อ สบายดีเด้อพี่น้องมื้อนี้พ่อใหญ่กำลังนิบผักบัว พ่อใหญ่อูกำลังนิบผักบัวพี่น้องเอ้ยตอนเช้า
ผักบัว
คักแท้ๆผักบัวนะพ่อเอ้ย
มันเหลือไปปลูกหันแหละ
ของเจ้าก็จะเผาเฮ็ดกับมันผักบัวเจ้าก็ได้บ้างเบิ่งก่อน
โอ้มันขึ้นมาแล้วมันอันนั้น มาแล้วอันนั้นเลยของมันอ่อนๆเนาะ ขึ้นมาแล้วเปื่อยโดดมันเค็มเปื่อยโดด
มาเด้อมาเด้อมาเด้อค่ะมานะแม่ นี่พ่อใหญ่นี่ผักบัวพี่น้องเอ้ย ปลูกเอาแนวมันดอกอันนี้เนาะพ่อมีแต่เฮาหลีกกินขี้ตามันซื่อๆ
แนวมัน
ปลูกเอาแนวผักบัวหัว ออกคักอยู่แล้วผักบัวนี่ค่ะพี่น้อง นั่นเพิ่นสิย่านไก่ได้บ่นี่พ่อมาเด้อมาเด้อ
คนเข้ามานำ
พ่อใหญ่นี่ ผู้ผักบัวฮะเข้ามานะแม่ <laughs> น้องไทกะ
เข้ามาเด้อฮัมเข้ามาเด้อ
ไทกะ มาพุ่นบ่ฮู้ทางข่าวมึงไหนซุ <laughs> ฮีพุ่นบ่ฮู้ทางข่าวพี่ดอก มาเข้ามาลูกพอสิหมุนข่าวทั้งพุ่นพี่มาพี่ มาพี่มามา แน่ขาดเลยพ่อ ไปเข้า อย่าเหยียบดิ โอ้หมอนี่ไปหาพ่อใหญ่ ไป โอ้พี่น้องเบิกไปไป ย่าง เบี้ยของพริกสจิ้วซ้ำออกคักแท้อันนั้นมะเขือพ่อเอ้ย มะเขือเบี้ยมะเขือบอกมาได้เบี้ยพริกออกคัก เบี้ยผักสลัดพ่อใหญ่เออบ่บงก็ได้ผักสลัดคะแนนเฮาหวานห่างๆ เบี้ยผักสลัดโอ้ยบ่ทันปีใหม่ดอกพ่อเอ้ยผักสลัดเจ้านะ
บ่ทันดอก
มันก็สิได้ซื้ออ้าย
บ่แล้วบุญกุกเขา เน่ๆๆๆอย่าเข้ามาเด้ลูก บุญกุมเขาคนแหละ
ซื้ออ้าวผักสลัดก็ได้
บุญกุมเขาท่าน
5,000 กีบ
บุญกุมเขา
5,000 กีบบักลายหนึ่งพ่อเอ้ย กินกับบ่เบิด
เน่ๆๆเฮ็ดได้ลูกเฮ็ดได้
ย่าแท้ก็เอ้ย มาวนพ่อใหญ่แหละบัดนี้พี่น้องพ่อใหญ่กำลังนิบผักบัว บ่ได้หน่อยเด้อผักบัวนะ
น่ะบัวโลหนึ่งเนาะ
บักลายหนึ่งพอโลหนึ่ง ก็จะขายตลาดบริลายได้เครื่องสามเครื่องทงนะ100นะ นี่กำลังนิบพี่น้อย แน่แน่แน่พ่อ
นี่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 
ไทกาแล
หยุดหยุดหยุด้
ว
หมอนี่
โตกระย่างตามขอบมันตีโตสีขาวไปย่างน้ำพัก มอนี่ ที่พ่อขายอันโทรทัศน์ว่าหันได้จะหาพันกีบนึงเนาะพ่ออันนี้เราหายลายเนาะ โทรทัศน์วิสังไหนตู้เย็นตู้เย็นได้เท่าไรเกาะ ขายปองเบียร์พี่น้องเอ้ย เบียร์นี่ เราซื้อแพงได้ เมื่อน่ะบอนน่ะมามันมีแต่โล15นึงได้ปองเบียร์ อันนี้ยังว่าได้โลสาว ขายปองเบียร์เก็บเล็กเก็บลาเป็นราคาได้พี่น้องเอ้ย เล็กเศษเล็กยังเฮาก็เก็บไว้ขาย โอ้มึงไหนเฮาก็มาเฮากุใส่ลายเบียร์อันก็มักผีคณะพอออกคักอยู่เนาะ มักเล่น มาห้ามย่างตามขอบเด้อลูก ไอ้ก้าเอ้ยอย่าเข้าน้ำพักเด้อ อย่า บ่โอ้ย บอกว่าอย่าเข้าน้ำท่า <laughs> โอ้ยหมอนี่ ย่างตามขอบอย่าเข้าน้ำพักก็ยังวะไป มึงเนี่ย โอ้โหพี่น้อง โอ้ โห โห เอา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  นั่งละบัดนี้ <laughs> กะเอ้ย โอ้ยพี่ปู่ไปหาพ่อใหญ่ไปยามมาหาพ่อใหญ่ไปไปไป ไป โอ้โอ้เตะก่อนดินล่ม เตะก่อนดินล่ม อย่า
นี่เข้ามาเลยลูก
กำลังเกาะแตกหน่อพี่น้องเอ้ยชาวจิวอบไป2 คืนเลยนี่ กำลังแตกหน่อนี่มื้ออื่นกับฝนแล้วนี่ แตกหน่อคักเลยพี่น้อง พ่อใหญ่กำลังนี้ ตัวน่ะงามเลยเด้ตัวน่ะออกงามเลยเด้ อันน่ะ อันนี้ผักบัวหัวน่ะอันนั้นผักบัวพ่อใหญ่ซื้อเม็ดพันธุ์ตัวน่ะนะ <laughs> บ่เป็นตาเฮาว่าซื้อเม็ดพันธุ์นะพ่อเอ้ย เพื่อมันสิใหญ่นะพ่อเนาะ นานใช้เวลานานพี่น้องเอ้ย ซื้อเม็ดพันธุ์นะแนะนำว่าบ่ให้ซื้อเด้อพี่น้องเอ้ยไผสิปลูกก็ได้เม็ดพันธุ์นะซื้อเป็นหัวเอา ซื้อแบบเป็นหัวเอาเฮาได้แบบได้ไวนะพี่น้องซื้อเป็นเม็ดพันธุ์นะเพื่อสิใหญ่แค่แลดอยู่ค่ะ มาเด้อมาเด้อมาเด้อมา มา โอ้ย่างบ่ได้อยู่ได้เศร้า โพดโพ โห โห
เอามาไป เอามาไปหำไป
ขับรถแล้วบัดนี้ จะเฮ็ดหน่อยโพดพอเออยังขางเรืออยู่แล้วเฮ็ดจนผู้
ชุดเด้ยัง ม่วง ยังขางนั่นเด้บ่ทันได้นี่
เออขางกันน้อยเดียว
เฮ็ดอีกดีแล้ว
หอมป้อมเด้หอมป้อมหวานแล้ว
การได้หอมพอ
เออหอมป้อมออกละ หอมป้อมผักซี ไม่ได้เอาผักกาดส้มน้ำซอบีมาบงสนนั่นนะพอ ปลูกพอได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ยพอได้เก็บกิน
เออระวังอันนั้นเลยสิเกาะหัวน่ะ
อย่าอย่าอย่าห้ามมันสิเจ็บโน่โน่โน่ เออ ลูกเต้าก็ได้ เอิ้นอย่าย่างเข้าไปในสวนผักเอ้ยมุ่นเบิดเลยสวนผักนะเนาะ พอดีสุดนานพี่น้องเอ้ยพ่อใหญ่นี่ สิได้เฮ็ดต่อไปอีกเด้นี่เบิดแล้วนี่ ของผักบักหลายเด้เม็ดผักนะพี่น้องที่เด้เพิ่นสิถ่ายเบิ่ง อบ2 คืนพี่น้องเอ้ยพอดีแตกเนาะ นี่เฮาอบใส่อันนี้เฮาอันเอาอันเสือเอาผ้าหยังก็ได้พี่น้องไปสูบน้ำก่อน แล้วเฮาก็เอามาอบนี่แตกหน่อพี่น้องเอ้ย ทุดินก็สิอบแนวนี้แหละพี่น้องโอ้ยหน่อมันหักบ่ละหำเอ้ย มักไทกล้าเฮ็ดเลย นี่พี่น้อง แตกหน่อพอดีกำลังเลยพอดีนิบพี่น้องเอ้ย มาค้ำอย่าเฮ็ดโอ้ยเนาะมุ่นเบิดบ่ได้ย่างพี่น้องน้องไทก้านะ
อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด
<laughs> ไปไปออกแต่นี้บ่ยังโอเคพี่น้องเอ้ยมาคนนี้เฮ็ดอยู่ก็สิได้จบคลิปไว้ซ้ำนี้ซะก่อนพี่น้องน้องไทก้าก็ล้นละบัดนี้
ไปไปออกไปไปลูกไปไป ไป ไปลูกไป
ถ้ามักถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นี่เด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังแรงใจเด้อจ้านั่น บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายก่อนเอาบ๊ายบายก่อนไทก้าบ๊ายบายบ๊ายบายปีหน้ามาบ๊ายบายบ๊ายบายตบมือตบมือ ตบมือเออ